สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มีหลายอย่างค่ะซื้อมานะคะ บ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะเด้อซื้อมาค่ะซื้อมานะคะ เจ้าประจำเจ้านี้ เจ้าประจำในหมู่บ้าน เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะ ซื้อมาค่ะ มีผัดปลาดุกมีลาบหมู นะคะ เสียงพิณจากพี่โฮมเท่าเขย่าโลกนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบพระคุณเสียงพิณจากพี่โฮมนะคะ เครดิตพี่โฮมเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะกินข้าวนำกันนะคะเนาะ กินข้าวด้วยกันค่ะทุกท่านแซ่บๆค่ะ ต้มจืดลาบหมูผัดปลาดุกแกงเขียวหวานนะคะเนาะ ต้องไปให้ทันเด้อค่ะเจ้าเนี้ย ไปไม่ทันก็หมดเด้ เพิ่นขายไม่ถึงสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะแป๊บเดียวหมดละ มาเด้อค่ะกับข้าวแซ่บๆด้วยกันค่ะทุกท่าน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนกไร้รังพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณเสียงเพลงเสียงพิณเพราะๆจากพี่โฮมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ